สวัสดีครับ ผมนายสุทธิชัยจันทวงศ์มาจากสอฟสองทับหนึ่งครับ
สวัสดีครับ ผมนายเจตพลบุแก้ว จากสฟสองทับหนึ่งครับ
วันนี้จะมานำเสนอโครงการเครื่องสำรองไฟฟ้าเคลื่อนที่นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ไฟเส้น สิบสอง โวลต์นะครับ วัดโวลต์ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ วัดโวลต์ สิบสอง โวลต์ ปลั๊กกาวคู่ ยู เอส บี Type A Type C นะครับ สวิตช์ควบคุมอินเวอร์เตอร์ สวิตช์ควบคุมพัดลม สวิตช์ควบคุมปลั๊กชาร์จ สวิตช์ควบคุม ยู เอส บี นะครับ สวิตช์ควบคุมไฟนะครับ ภายในนะครับก็จะมีพัดลมดูดอากาศ พัดลมระบายอากาศ safety breaker สิบห้า แอมป์นะครับ เบรกเกอร์กันดูด อี แอล ซี บี นะครับ อินเวอร์เตอร์ หนึ่งพัน วัตต์ ปลั๊กชาร์จ แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ ขนาด ห้า แอมป์ สองตัวนะครับ
ครับ แล้วก็การต่อวงจรนะครับ ต่อสายจากอินเวอร์เตอร์นะครับ เข้ายังเบรกเกอร์นะครับ ผ่านยังเบรกเกอร์มาที่กันดูดนะครับ ผ่านออกจากกันดูดมาเข้าที่ปลั๊กกาวคู่นะครับ ไว้สำหรับ safety เมื่อเวลามีไฟฟ้าลัดวงจรหรือไฟฟ้าช็อตเรานะครับ สามารถไว้ safety ได้นะครับ ครับ มาเริ่มทดลองการทำงานกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เปิดสวิตช์อินเวอร์เตอร์นะครับ สวิตช์พัดลมระบายอากาศนะครับ นี่นะครับ เป็นชุดพัดลมระบายอากาศนะครับ อันนี้จะเป็นสวิตช์ชาร์จนะครับ ไว้เปิดเมื่อเวลาชาร์จแล้วครับ หรือไว้ดูสถานะแบตก็ได้นะครับ นี่นะครับ แต่เรายังไม่ได้ใช้ครับ เราปิดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มีสวิตช์ควบคุม ยู เอส บี นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นสวิตช์ไฟนะครับ ไว้ใช้ส่องสว่างเวลากลางคืนนะครับ นี่นะครับ ครับ เริ่มจากการวัดปลั๊กเลยนะครับ
นี่นะครับ ไฟประมาณ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ถึง สองร้อยสามสิบ โวลต์นะครับ
ครับ เดี๋ยวก็จะลองพอร์ต ยู เอส บี นะครับ นี่นะครับ
ชาร์จเข้านะครับ
ชาร์จเข้าปกตินะครับ
ครับ
นะครับ แล้วก็ลองพัดลมนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ครับติดทุกเบอร์นะครับ นี่นะครับโอเคนะครับ แล้วก็สว่านนะครับ นี่นะครับลองสว่านกันนะครับ นี่นะครับ นี่ครับใช้งานปกตินะครับ แรงดีนะครับ นะครับ โอเคนะครับ
ก็ขอจบการนำเสนอโครงการเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ครับ ครับ เมื่อไม่ใช้เราก็ ปิดการทำงานนะครับ โอเคนะครับ ครับ